สวัสดีครับ ก็มาดูดวงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ นานๆมาดูทีนะครับ ช่วงนี้ไม่ว่างเลยนะครับ ใครอยากดูดวงก็ทิ้งวันเดือนปีเกิดไว้ในคลิปแล้วกันนะครับ ใต้คลิปเดี๋ยวว่างๆเราจะมาดูให้นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นของคนที่เกิดวันเสาร์ที่ 15 นะครับ มีนาคม 2546 เกิดปีมะแมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 17 ปีนะครับ ราศีที่เขาได้เนี่ยได้ราศี7นะครับ คนที่เกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกันเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายดูคลิปนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ ได้ราศี7นะครับ ถือว่าเป็นราศีกลางๆนะครับ พอทำพอกินไม่รวยไม่จนนะครับ ราศีแบบนี้อยู่กลางๆ พื้นดวงก็จะเป็นคนกตัญญูนะครับ รักพ่อรักแม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นคนใจร้อนด้วยนะครับ จะเห็นได้จากเกรด10ที่ได้ขึ้นมานะครับ เรื่องการงานอาชีพเนี่ยก็จะโดดเด่นเลย จะไปทางด้านค้าขายนะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าไปทางนั้นซะมากกว่านะครับ จะดูได้จากเกรด6ที่ขึ้นมาอยู่ในกราฟเนี่ย3ตัวเนี่ย ยังไงเนี่ย ไปทางด้านนี้คือน่าจะดีสุด โดดเด่นสุด อนาคตอาจจะเป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยครับ หรือว่าถ้าเกิดจะพัดจะผูก็มีโอกาสไปสอบก็ไปทางงานราชการก็ได้นะครับ เนี่ยมีเกรด8แต่ว่าเด่นสุดๆเลยจะเป็นค้าขายนะครับในเรื่องของความใจร้อนเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรนะอย่าเอาใจออกหน้าฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับ ใจร้อนไม่ค่อยดีนะครับ ปีนั้นน่ะดี ถือว่าอยู่เกรดสูง แต่ว่าก็จะเสียในเรื่องของอารมณ์หรือใจร้อนทำอะไรลวกๆลนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะผิดพลาดเยอะ ไม่ค่อยดีก็ระมัดระวังไว้นะครับใจเย็นๆ ปีที่ดีที่สุดของคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดนี้ก็จะเป็นช่วงอายุ 17 นี่นะครับ ปีเนี้ยถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดได้เกรด12 เนี่ยก็คือถ้าอยู่ในวัยเรียนก็อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนดำเนินชีวิตแบบราบรื่นไม่ติดขัดถ้าเกิดวัยทำงานก็เขาเรียกว่ามีโชคมีลาภได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่ได้อะไรเงี้ยครับคือเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือปีนั้นทั้งปีก็ทำอะไรก็สะดวกราบรื่นไม่ติดไม่ขัดนะครับ การเรียนประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับได้เกียรติได้ความเขาเรียกอะไรความนิยมชมชอบประมาณนี้ครับ ถ้าอยู่ในวัยเรียนถือว่าดีครับปีนี้ 17 นะครับ ส่วนในเรื่องของช่วง 18 ก็ดวงก็ตกลงมาหน่อยอยู่เกรด3แต่ก็ไม่ถึงกับเลวร้าย 3 ก็ปกติทั่วไปของคนทั่วไปครับที่อาจจะลำบากนิดๆหน่อยๆนะครับในปีนั้นๆก็ยังไงก็ทำบุญเยอะๆ 18 เนี่ย 19ก็อยู่กลางๆแล้วก็20เนี่ย จะไม่ดี ปีที่อายุ20เนี่ยมันจะเกี่ยวกับดวงเสียของรักนะครับ20เนี่ยดวงเสียของรักไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรือเงินทองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องเงินทองอาจจะเป็นพวกจ่ายค่าเสียหายอาจจะเรื่องอุบัติเหตุทางรถอะไรพวกนี้ครับ ที่จะต้องเสียเงินเสียทองแต่เรื่อง ดวงเสียของรักไม่ว่าเป็นคนหรือสิ่งของไอ้สองสิ่งนี้ก็คือก็แล้วแต่เหตุการณ์ก็ฟังไว้ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปวิตกกังวลมากนะครับดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆนอกจากดวงที่จะต้องเสียของรักแล้วอายุ20เนี่ยปีนั้นอะดวงตกก็ทำอะไรมันจะ เป็นลักษณะที่ว่าติดติดขัดขัดไม่ประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็โดนดุโดนด่าโดนว่า ติดติดขัดขัดทุกอย่างแล้วก็มีพ่วงมาในเรื่องของดวงจะเสียของรักอะไรพวกนี้นะครับก็จริงๆแล้ววิธีแก้ก็มีคือถ้าเกิดเข้าเดือนปีเกิดตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยเขาให้เดินทางไกลโดยการที่ว่าไปเช้าเย็นกลับหรือว่าไปแล้วก็ค้างคืนก็ได้ให้เดินทางออกจากจังหวัดตัวเองที่อยู่ นะครับก่อนเดินทางก็ให้ว่ากล่าวว่าลูกจะเดินทางไกลให้แล้วนะขออย่าให้ลูกต้องเสียของรักเลยไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของก็พูดลอยๆก็ได้หรือพูดในใจนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ในตำราเขาถ้าเชื่อก็ลองทำดูนะครับหรือว่าลองสังเกตดูตัวเองก็ได้ครับช่วงอายุ20มันดีหรือไม่ดีแต่เท่าที่กราฟมันขึ้นเนี่ยมันจะไม่ดีนะครับ ก็มาดูคลิปนี้บ่อยๆทุกปีก็ได้นะครับ ในส่วนของ20 21 22 23 24ก็ขึ้นตามสเต็ปดวงก็ค่อยๆขึ้นนะครับ คนรักคู่ครองก็ให้ดูในช่วง 18 กับ 19เนี่ย ก็จะมีในส่วนของมีคนเข้ามาในชีวิต แอบรักแอบชอบมีคนที่คุยอยู่ คือถ้าเราตกลงปรงใจที่จะคบเขาในปีนั้นๆเนี่ยเขาเป็นเนื้อคู่เราเพราะว่าเป็นจะมีเส้นที่เชื่อมกันแบบนี้คือมันเป็นดวงเนื้อคู่เนี่ยครับ อย่างเช่น ช่วง18ก็ไม่เท่าไหร่ก็เข้ามาก็ปกติคนนี้ดีแต่ช่วง19เนี่ยจะเข้ามาหลายคน เป็นได้ทั้งคนที่คุยอยู่คนที่แอบรักแอบชอบนะครับ ไม่ใช่คน2คน3คน4คนที่เราคุยด้วยพร้อมๆกันช่วงอายุ19นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ถ้ามีเส้นตัดแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ก็คือมีทั้งคนที่เข้ามาที่แบบ ถ้าพูดถึงเส้นตัดจะเกี่ยวกับคนที่มีตำหนิในเรื่องของอาจจะมีครอบครัวแล้วมีลูกติดเป็นม่ายอะไรพวกนี้ครับเขาเรียกว่ามีตำหนิก็มีคนประเภทนี้เข้ามาด้วยนะครับ ก็ดูดีๆนะครับถ้าเราคิดตกลงปรงใจเขาก็เป็นเนื้อคู่เพราะว่ามีทั้งคนที่ มีคู่แล้วและไม่มีคู่ คนที่มีตำหนิอะไรพวกนี้มาหมดทุกรูปแบบนะครับ19แต่17น่ะดีไม่เกี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับ อ้อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง ราศีเราอ่ะ ดวงของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเกี่ยวกับ เรื่องโดน คนมาเบียดเบียนมาเอารัดเอาเปรียบหรือมาหักหลังมาหลอกลวงเนี่ย ดวงเราจะเป็นดวงประเภทนั้น นะครับเพราะว่าด้วยความหมายของเลข7เนี่ยจะเกี่ยวกับประมาณนี้มาหยิบยืมเงินมาหลอกลวงอะไรก็คือให้เราระมัดระวังไว้คนประเภทนี้จะต้องเข้ามา พัวพันกับเราในชีวิตเราตลอดแหละนะครับเพราะว่าเรามีเกรด7และราศี7ด้วยความหมายของตัวเลขเนี่ย ยังไงก็ต้องเผชิญกับคนกลุ่มนี้อยู่แล้วก็ระมัดระวังตัวเองไว้นะครับกับคนประเภทนี้ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ที่15 มีนา 2546 เกิดปีมะแมนะปัจจุบันอายุ17 ปีราศีที่ได้ราศี7นะครับอยู่กลางๆพอทำพอกินก็ไม่รวยไม่จน ด่านการดำเนินชีวิตเนี่ยก็ไปเรื่อยๆนะครับ โดยพื้นดวงเนี่ยเป็นคนกตัญญูรักพ่อรักแม่อยู่แล้วนะครับแต่ก็เป็นคนใจร้อนทำอะไรก็ฟังคนรอบข้างเยอะๆแล้วกันนะครับ ดวงจะเกี่ยวกับการโดนเอารัดเอาเปรียบ การหักหลังการหยิบยืมเงินแล้วจะไม่ได้คืนการ อะไรก็แล้วแต่ที่มาเบียดเบียนเรามันทำให้เราเดือดร้อน ระวังคนที่เข้ามาในชีวิตให้ดีนะครับ คนประเภทนี้จะอยู่รอบตัวเราก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับ การงานอาชีพก็โดดเด่นเลยนะครับจะเป็นในเรื่องของงานค้าขาย นะครับ เกรด6เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเจ้าของกิจการได้นะครับหรือถ้ามีโอกาสไปทางงานราชการก็ทำได้นะครับมีเกรด8เข้ามานะครับ แต่ก็ยังโดดเด่นลองอาชีพค้าขาย พ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยครับปีที่ดีที่สุดก็เป็นช่วงอายุ17ปีก็คือปีนี้ ถือว่าดีนะทำอะไรเนี่ยก็ลองสังเกตดูตัวเองนะครับ แล้วก็ปีที่ไม่ดีก็จะเป็นช่วงอายุ20นะครับตก เกรด2ดวงเสียของรักไม่ว่าคนหรือสิ่งของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ระมัดระวังไว้ปีนั้นก็ระวังตัวเองด้วยทำอะไรมันจะติดขัดนะครับ ก็ระมัดระวังไว้นะครับ คนรักคู่ครองก็ดู ตามเส้นเชื่อมที่คุยกันไว้แล้วกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ